ครับ สวัสดีครับผม จปนแปลว่าอะไร Channel นะครับ ซึ่งขอเตือนภัยนะครับว่าตอนนี้มีคนแอบอ้างเป็นจปนนะครับ ก็ผมก็ได้โพสต์ลงไปในเพจ พูดคุย Yong hero แล้วนะครับเดี๋ยวเรารออนุมัติจากแอดมินนะครับ ก็ เนื้อความที่ผมต้องการที่จะประชาสัมพันธ์ก็คือว่า ผมเตือนภัยทุกท่านนะครับว่า คือจปนตัวจริงเนี่ยจะไม่ยุ่งเรื่องเงิน เนาะใดๆกับผู้เล่นเลยนะครับ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่ GM ด้วย นะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะไปขอรหัสผ่าน ID ของเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปแก้ไขข้อมูล หรือทำการใดๆใน ID ของเพื่อนๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ ถ้ามีจปนแปลว่าอะไรนะครับ ที่ลักษณะค่อนข้างคล้ายเพจผมเนี่ย เนาะเข้าไปหลอกขอ ID ใครนะครับ หรือไปขอเป็น นายหน้าซื้อขาย แลกเปลี่ยน ID นะครับ ขอเน้นย้ำว่านั่นไม่ใช่ผม นะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนเล่นเกมคนหนึ่งเนาะ ไม่ได้คิดจะไปซื้อขายอะไร ต่างๆนะครับ ก็ ถ้าจปนตัวจริงก็จะไม่ทัก ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดที่สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะมีการโกงเกิดขึ้นเนาะ อันนี้ก็ มีคนแคปมาให้น่าจะ คือผมก็เห็นเนื้อหาที่เขาคุยนะครับ เขาก็อาจจะไม่ได้ว่าเอาไปหลอกใครหรอกแต่ว่า มันก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเนาะที่เอามาเป็นชื่อผมเลย นะครับ ก็เตือนภัยว่าถ้ามีเพจจปนหรือ อะไรที่แอบอ้างว่าเป็นจปนเข้าไปขอ ID คุณ ขอเข้ามาอัดคลิป ขอเข้ามาลงช่อง ขอเข้ามาเป็นนายหน้าซื้อขาย หลอกว่ามาเป็น GM นะครับ ขอ ID เข้ามาเพื่อตรวจเช็ค ไอเทมบางอย่างในเกมนะครับ เน้นย้ำว่านั่นคือคุณโดนมิจฉาชีพแล้ว เนาะเตือนภัยกันอย่างนี้นะครับ ก็ เล่นเกมอย่างมีสติเนาะตอนนี้ผมทำเพจขึ้นมา ก็มันไม่ใช่เพจหรอกครับ มันก็เป็น ID Facebook ID หนึ่งที่เข้ามาชวนเพื่อนๆคุยในกลุ่ม หาเพื่อนเล่นเกมนะครับ ก็จุดประสงค์ก็แค่นั้น ถ้าเป็นตัวจริงก็จะเข้ามาถาม ว่าเล่นเซิร์ฟไหนมาเล่นด้วยกันไหมหรือ แค่คุยกันผิวเผินนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่สุ่มเสี่ยง อันนั้นก็อาจจะเป็นตัวจริงเนาะ แต่ถ้าเกิดว่า บางประเภทก็อาจจะแบบว่าปลอมมาเป็นผมแล้วก็แบบว่าเนียนไปนานๆแบบว่าหลอกให้ตายใจนะครับ แต่เมื่อวันใดที่ เพจจปนเนี่ย คุยกับคุณมาเป็นเดือน2เดือนหรือปีหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องไปแคร์นะครับ ถ้าวันใดที่เขา เริ่มที่จะมีพิรุธ ที่จะเข้ามาขอ ID คุณ เริ่มมาขออะไรที่สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะโดนโกงได้ อันนั้นคุณโดนเข้าแล้ว เนาะเพราะผมก็ไม่รู้หรอกว่า คนที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยเขาอาจจะ ฟอร์มมาคุยเป็นปีๆอ่ะอย่างข่าวที่ออกอ่ะ หลอกให้รักโอนเป็นล้านๆนะ โดนไป อันนั้นก็ใช้เวลาเป็นปีๆในการหลอกกันนะ ก็มี นะครับ ก็เตือนภัยนะครับ อันนี้ เป็นห่วงจากใจทุกท่านจริงๆนะครับ ว่ามันเหมือนจะมีมาแล้วล่ะ เนาะ ที่แอบอ้าง โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะเป็นห่วงจริง ครับผม